เทขว้างเสียกันหมอ ตอนนี้ฮากเลิกกันสักคนละ เฮ้ย ลมบ่ดี
อะหยังอย่างใดนี่เหรอ เอาเหรอ เอาแก๋งมาขว้างนี่หยังนะฮะ
ลมบ่ดีแม่หลวง อุ้ย ขว้างเสียแม่หลวง ต้องไม่ได้เหลือสักอย่างอะ รำคาญคน เฮ้ย ลมบ่ดี ลมบ่ดี
อะหยังบ่าเดี๋ยวนี้ รำคาญใผ ลองว่ามาลอ
ก็ครอบครัวผีฮะก้า เหมาะ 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 หอม
มาผู้ช่วย แล้วละกา
แล้ว แล้วแม่หลวง
โอ้
นี่อ่ะ
ไป โจด
แก๋งผักกาด มา
มา เนี่ย ไว้ก๋างเนี่ย เข้าไปพี่ มา เหมาะ เหมาะ เหม เหมาะ
แม่หลวง
กินพอเหรอ
นี่อย่างกันท่านน่ะ
โอ้น้องแจม มากินข้าวด้วยกันผู้ช่วยมันแก่งอันผักกาดใส่ไก่เหมาะขนาดมา ข้าวด้วยกันเร็ว
โอ้น่ากินขนาดต้า
นะน้องแจมผู้ช่วยเนี่ยมันยากกินล้ำไม่ลวงนะเลยมาฝากต้องทีเนี่ยใครตึงวันน่ะ
มาพี่แจมกินข้าวด้วยกันเนาะกินกินกิน
เออไปช่วยมือล่ะ
เออไปล้างมือกันไป
ช่วยมือก่อนช่วยมือก่อนไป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  มาน้องแจมได้ยัง
มาแล้วเจ้า
น่ะเอาถ้วยเอาจ้อนคนเดียว
<coughs> นั่งเลยกิน
แล้วอย่างแล้วช่วยจ้อนกันสองใบ
เอออ่ะ
มา
ผักกาดส่วนตัวนะกะ
แม่นกินเลยกินเลยกินเลยเต็มที่เต็มที่
โอ้แจม แม่ก็ว่าหายไปไหนไปว่ามากินข้าวบ้านผู้ช่วยอยู่นี่ แจมแม่ก็โซ่หาลูกว่าลูกหายไปไหนน่ะ เป็นว่ามันนั่งกินข้าวบ้านผู้ช่วยเฮียแม่ก็แค่อยากเข้าอ่ะนึกว่าลูกจะอยากกิน
ไม่ได้ยากสักกามาแม่ก็เตียวไก่นี่มาแม่หลวงกับผู้ช่วยเอิ้นชวนกินข้าวก็เลยมานั่งกินด้วยกันนี่เหียเนี่ย
มาป้ามานั่งกินข้าวด้วยกันนี่มา
เอออยู่ด้วยกันไปน้ำแล้วป้าปะ
ป้ากะขยากอะแต่ป่อแจมกะว่ามียังกินสักอย่างอะที่บ้านนะผู้ช่วย
เออผู้ช่วยตะกี้เขาแกงจัดหลายอ่ะ ตักแบ่งคือป้าไปพองเหรอ เนาะคือป้าไปขี่กับลุงบ้านก็ได้ มีผลเลอะป้าเดี๋ยวรอกำเดียวผู้ช่วยไปตัก
ได้ป้าเดี๋ยวน้องตักใส่ถ้วยไปกินเนอะ
จะดีกับผู้ช่วย
โอ้ยแม่ดีกะมาต้องเก่งใจเนี่ยหมู่เดียวกันตั้งนั้นน่ะ
เหม็นนะ
แม่นป้ามาเดี๋ยวไกลไปตักเพิ่มไปอย่างกำเดียว
เดี๋ยวรอใกล้กำรอผู้ช่วยกำป้าเดี๋ยวรอกำเดียว ตักนักๆเด้อมีปนเลอะผักกาดอ่ะ ถ้าเก่งใจป้า
ผู้ช่วยมันอยากกินล้ำแม่ ผู้ช่วย
พี่แจม
แกงอย่างหน้าวันนี้
แกงหน่อปี้หวานหวานมากินด้วยกันกินด้วยกัน
น้ำจิ้มละนี่น้ำแกงนี่น้ำแกงนี่
กินเลยกินเลย
ลามเฮ้ยผู้ช่วย
เหมาะกะ
เออ เนี่ย ว่าได้พอดีอ่ะตัวแกงนักก่อ พี่ว่าปีอะตักไปแบ่งป่อกับแม่พี่พองอ่ะน้อยเดียวไปได้
เอาไปเลยพี่เต็มหม้อหั่นเปลือกปะเต๋อตักไปเลย
เฮ้ยตัวนี่นะเป็นคนใจดีเนาะเปิ้ลเป็นคนงามแห่งบ้านหนองผักบุ้งเฮานี่ อันเดี๋ยวปีขอไปตักกับเด้อ
จ้าเอาเร็วเลยเต็มที่พี่ ไปแล้วเต็มหม้อหั่น
เจ้า ผู้ช่วยพี่เมือก่อนเนอะ ขอบคุณจะนักเนอะ
จ้า
แจม
ไม่รู้ว่าสวัสดีเจ้า
เจ้า ผู้ช่วย
โอ้แม่หลวง
มีไหนแกงนออยากกินแล้วล่ะ
แล้วแม่หลวงปูนเต็มหม้อฮัน
เออ
เนี้ยแม่หลวงถามกำเตอร์ไปเอานอนไหนมาน่ะหวานหวานมากขนาดดู
ก็ไปขุดเอาในแพะพุ่นนะกะ ขุดมาแล้วอีปอไปคนต้มต้มมือขนาดนั้นเลยหวานจวกๆนะกะ
ดีดีอ่ะเดี๋ยวไกลไปตักแกงนอนขึ้นนะแม่หลวงเนอะ
เออเดี๋ยวราคาอยู่นี่
เอ้ย
ว่าถ้าตักนักเด้อกี่คนเดียว
ครับ โห บะหมี่ละแกงโอ้
ไม่อย่างนะผู้ช่วยย่าแกงคว่ำมาได้กินนั่นละแก ฮะคว่ำหมดแล้วแก
แม่หลวง
ฮะ
แกงมีแล้ว
ไม่อัน
มาพอนี่โอ้ย มาพอนะแม่หลวง โอ้ย
ยังได้เนี่ยผู้ช่วย
พอเนี้ยมีละแกง
ก็นอนตึงสาวหัวพดคุดมาเฮือตัวเป็นได้แกงน้อยเดียวกันอย่ามาเสี่ยงละเสี่ยงเรื่อง
ไม่ได้แกงน้อยแม่หลวงแกงโมดน่าโนฮะน่ะแกงนี่พอเต็มหม้อนี่ก็ตะเกียพี่เจมอ่ะมาขอตักแกงนอนน่ะไปปั่นในป้าสร้อยกับลุงปั่น ก็นึกว่าตักไปน้อยเดียวมอกพอหายพอดีเพราะว่าตักไปหมดลุงน่ะเฮ้ยอันล้ำเหลือน่ะ
แต่มาเตอะเอาไปเดือดมันน่ะก็ได้ไปหลงไปทอดไข่กินบ้านก็ได้
โอ้ แม่หลวง บ่ต้องอ่ะ ก็กินด้วยกันนะกะถ้วยฮะน่ะกินยอมยอมเอาแบ่งกันกินเอาไป
ก็ได้กินกันสองคนมาได้ งั้นยอมยอมกินใส่ข้าวนักๆหน่อยใส่แกงน้อยเดียวกับกุ้มกินอยู่กับปะก็กินเนี่ยกะถ้วยเดียวสองคนปะ
ไปหลอกไปเลยเดี๋ยวถ้วยไปห่อ
ต่อถ้วยอย่างหมอเนี่ยกะ
จอนนะเดี๋ยวจอนเพื่อก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
ผู้ช่วย ผู้ช่วยวันนี้ยังอยากกินฮะ
คั่วผำ
อุ้ย สี่จะเหมาะต้า
มาจัดเวลากินข้าวเสียเลือดตา หุย มากินข้าวด้วยกันมากินด้วยกันจ้างเสี่ยงนะกินไม่เป็นน้ำแล้วเหีย จะได้บ่ต้องห่อปิ๊ก
พ่อแม่ปะ มามามาพ่อแม่มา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  ไหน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  โอ้ คนหนึ่งคนนี่แม่เอา โอ้จอนแบบพุ่มผู้ช่วยจอนจอนเอาจอนมา มามาแม่อุ้ยนี่น่ากินขนาดเลยอะ อยากเข้า นึ่งเข้านึ่ง
จอนมาแหมแล่
โอ้ติดมือติดมือเลยก่อน
กินกินกินเต็มที่เต็มที่เต็มที่
เข้าติดมือเลยก่อนเปล่าสุนัขเตอร์
ขอจิ้มก่อนเนอะ
นึ่งเข้าเจ๊กันนี่ โอ้แล้วฮอต
หมอหมอ
หมอ ฮอตฮอตฮอต น้ำก่อน หนึ่ง
เอาไม่มันไม่มันไม่มัน
แฟนไผ่บะ
โอ้ผู้ช่วย มากินข้าวแรงตะกะ
วันนี้ไก่บะกินข้าวแรงครับไก่ลดหุ่น
โห นี่ได้หยาแจม
แจม ป้อขยะเข้าเลยนะ
ผู้ช่วยตัวไม่ยากกินแล้วยังมาบอกพอเหรออุตส่าห์ป้ากันหมดเนี่ย
แต่กะ ป้าก็เกิดว่าผู้ช่วยอาจจะหยะกินป้าก็เลยไม่ได้หยะอย่างสักอย่างเลยเนี่ย
แม่มันและกับนี้อย่างใดเนี่ยป้าจะ6 โมงละไปกาดกับบัตันแล้วนี่
เออ
ก็ไปเก็บผักที่สวนมะยะกินแล้วครับ
โอ้ไผ่บ้าสักเตือ พอแล้วว่าอยู่ที่หมื่นแล้วล่ะไผ่จะไม่ไปเก็บผักท่านอุ้ย
นี่ผู้ช่วย กำนี่นะ มันยะกินก็บอกล่วงหน้าเนอะ จะได้แบบมาให้เสียเวลา
เต๊กอะกูเตือตัวแยกกินอะตัวยังชวนปี้กินอยู่เลยไปปะปอน่ะตัวยังตักคือปี้เอาไปปั่นเป่ากับแม่ปี้กูเตือเลยแล้วปี้เนี่ยก็กลัวว่าเป็นการตัวต้องตักไปเถอะก็เลยปาเป่ากับแม่มากินที่นี่เขาเป็นน้ำแล้วเหีย
แต่กะ ลุงเขาเห็นผู้ช่วยอยู่ตัวคนเดียวถ้าจะง่อม อยากกินนักแล้วกลัวเหลือ ลุงเขามาช่วยกันกิน ของกินดีๆลำๆดีกว่าไปขว้างมันกับผู้ช่วย
นี่ถ้ากำนี้นะวันใดที่ไม่อยากกินน่ะก็ขอบอกกันล่วงหน้าตัวเนาะ
นะแม่หลวงแกจึงล้มมาดีมากองกินข้าวแล้วนะแกขอหักขว้างทั้งเสียงกำลังต้องเหลือไผ่สักคนน่ะ
อย่างอีมันไม่ถูกอย่างได้เปิ่นห้องว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุผู้ก่ออย่างเงี้ย ปัญหาเนี่ยมันแก้ไขบ่ยาก
ปะพ่อแม่ โห ผู้ช่วย อหย่างน่ะ
ขายกับข้าวครับ
ขายกับข้าวขายยังไงอะผู้ช่วย
อ๋อ ที่แต่กับข้าวเหลือนักละเนาะ เลยมาขายกับผู้ช่วย
มาใช่ของกินเหลือครับไกด์ตั้งใจแปลงขายนะครับ
อ๋อนี่เป็นว่ากลัวว่ามุกปี้เขาเนี่ยจะมากินข้าวตัวขนาดนั้นเลยกะ
แม่นละ กับมันมีหมูขี้ข้านมักกินนักนะกะ แม่หลวงก็เลยบอกให้ผู้ช่วยแปลงกับข้าวขายให้เป็นน้ำแล้วเฮีย มาจะเอากี่ถุงถุงละ20 บาทเอากี่ถุงว่ามา
แจมแม่หลวงมาแล้วแม่ไปก่อนเนอะ
แม่ฟังไปไหนอยู่ด้วยกันนี่
ป้าซอยจะฟังไปไหนน่ะอุดหนุนกันก่อนกะมักกับข้าวไก่เจ๊กะ มาเดี๋ยวนี่โอ้6 โมงมาแรงแล้วนี่ยังไม่ยากกินกันสักคนอย่ามาเอาคนละถุงสองถุง เร็วๆเปิดมาซื้อกันไปหลายแล้วนะเข้าใจเดี๋ยวบัตันละจะเสี่ยงละเร็วๆเร็ว
แม่มันเอาแล่ผู้ช่วยเนี่ยกินลำนะ
นะ มักของกินที่ผู้ช่วยเนี่ยกันมาใจกะอุดหนุนเลยอุดหนุนเลยถุงละ20 บาทนะเอากี่ถุงดีพี่แจมเนี่ยถ้าวันหน้านะถ้ามาซื้อเอาปินโตมาซื้อนะเดี๋ยวผู้ช่วยลดเหลือ15 บาทกับพอละอ่ะแต่วันนี้เอากี่ถุงดีมาเอากี่อย่างดี
มากัน3 คน ตัวใหญ่ถึงนั่นเอา4 ถุงกันละกันเราจะกินมาอิ่มเนาะเอามา4 ถุง4 ถุงก็80 บาทมาใจมา80 80แจกก่อนแจกก่อน80 บาทมา
แม่หลวงอ่ะ
เอาไม่หลงไม่หลวงยังมา เอาผู้ช่วยแบงค์ร้อย
แฮม20 บาทบาททอนนั่นเนาะเก็บไว้เตือนหน้าละกัน
วันหน้า
วันพูกตัวตึงมาซื้อของเปิ้ลอยู่ดีอ่ะเก็บไว้นะเก็บไว้นะบาททอนละบาททอนละ
ตัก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 
มาไปตักเงื้อตักเงื้อ
แจม ในลูกบอกว่าหมู่เดียวกันตึงนั่นน่ะบ่ต้องเกรงใจอย่าลูก
แม่ไผ่จะไปหุ้มเป็นอี้อ่ะ
ปะขจายซื้อแล้วขจายปิ๊กขยะเข้านี่
วันพูกมาซื้อกันแห่งไม่เนอะวันพูกมียำนอใส่น้ำปูแล้วก็ลาบควายนะ
หมูที่ขี้ข้านมากกินมันต้องโดนจะอี
สุดยอดสุดยอด